ผมกล้าบอกเลยว่าเป็นเลนส์ auto focus เอฟ หนึ่งจุดสี่ สามสิบห้ามิลลิเมตรเนี่ยที่ราคาย่อมเยาแล้วก็เอื้อมถึงได้แน่นอนนะครับ
Go ba te nyi la pa zi.
สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้อย่างที่เห็นไปเมื่อต้นคลิปนะครับ ทั้งภาพและวิดีโอที่มาจากเลนส์ตัวนี้ครับ สามสิบห้ามิลลิเมตร เอฟ หนึ่งจุดสี่ FE Sony Mount นะครับ เป็นเลนส์ของ Samyang เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวเลนส์ตัวนี้กัน เลนส์ตัวนี้อย่างที่บอกครับ มันเป็นระยะ สามสิบห้ามิลลิเมตร ซึ่งระยะ สามสิบห้ามิลลิเมตรเนี่ยมันก็จะมีออกมาหลายๆ ค่ารูรับแสงนะครับ แล้วก็หลายค่ายเนี่ย มีหมดเลยอ่ะระยะ สามสิบห้า นะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่ายไหนๆก็ตามนะครับ แต่ถ้าเกิดตอนนี้นะครับ ถ้าเกิดเราพูดถึงเรื่องระยะ สามสิบห้ามิลลิเมตร เอฟ หนึ่งจุดสี่ นะครับ ต้องย้ำว่า เอฟ หนึ่งจุดสี่ เนี่ย ราคานะครับของ หลายๆค่ายเนี่ยค่อนข้างที่จะกระโดดขึ้นไปสูงมากๆเลย แต่ว่าเลนส์ Samyang นะครับ สามสิบห้ามิลลิเมตร เอฟ หนึ่งจุดสี่ FE ตัวนี้สามารถที่จะเอื้อมถึงได้ง่ายๆเลยนะครับ ราคาเนี่ยไม่ได้หลุดไปไกลขนาดนั้น ยังอยู่ในหลักราคา ที่เอื้อมถึงได้ในช่วงที่เป็น เอฟ หนึ่งจุดสี่ นะครับ ซึ่ง เอฟ หนึ่งจุดสี่ เนี่ยมีข้อดีหลายอย่างเลยก็คือเรื่องการถ่ายในที่แสงน้อยแน่นอนครับ เมื่อเราได้ค่ารูรับแสงที่มันกว้างมากๆเนี่ยเราก็สามารถที่จะเปิดค่ารูรับแสงไป เอฟ หนึ่งจุดสี่ เพื่อทำให้เรายังสามารถควบคุม Speed Shutter แล้วก็ควบคุม ไอ เอส โอ ได้มากกว่าเลนส์ที่มี F แคบๆนะครับ พวก เอฟ สี่ เอฟ สองจุดแปด อะไรต่างๆเนี่ย แล้วก็เรื่องตอนถ่ายกลางวันเนี่ยแน่นอนครับว่า Depth of Field ของเขาหรือว่าการละลายฉากหลัง หรือว่า bokeh ที่เขาทำออกมาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะอลังการสวยงามนะครับ แปลกตาแน่นอนครับ แต่หนึ่งข้อเลยที่เราควรจะมีนะเวลาเรามีเลนส์ เอฟ หนึ่งจุดสี่ นะ แล้วก็ไปถ่ายตอนกลางวันนะครับ ตัวนี้ทุกคนต้องมีแน่นอนเป็น เอ็น ดี Filter นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราจะใช้ เอฟ หนึ่งจุดสี่ แล้วต้องการที่จะถ่ายภาพหรือว่าวิดีโอเนี่ย เราต้องการที่จะ fix ค่า Speed Shutter แล้วก็ fix ค่า ไอ เอส โอ นะครับ แน่นอนครับว่าเราต้องมีตัวควบคุมแสงมาอีกทีหนึ่งนะครับ ก็คือ เอ็น ดี Filter ตัวนี้นะ แต่ว่าตอนนี้ของ Samyang เลนส์ของ Samyang ทุกตัวเลยนะครับ เพื่อนๆซื้อไปสังเกตดูที่ตัวนี้นะครับ โลโก้ของ ซี แอล บี Media รับประกันศูนย์ไทยนาน สอง ปี แล้วตอนนี้มีโปรโมชั่นนะครับ มีแถม เอ็น ดี Filter ของ Haida ให้ไปแบบฟรีๆเลยนะ เพื่อนๆสามารถที่จะนำไปใช้กับกล้องเพื่อนๆได้เลยแบบครบเซตนะครับ มาเดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องสเปคของเลนส์ตัว สามสิบห้ามิลลิเมตร เอฟ หนึ่งจุดสี่ FE Sony Mount ตัวนี้กันครับ ก็เลนส์ตัวนี้นะครับ ระยะรูรับแสงของเขาเนี่ยก็คือ F ที่กว้างที่สุดก็คือ เอฟ หนึ่งจุดสี่ นะครับ แล้วก็ F ที่แคบที่สุดก็คือ เอฟ สิบหก ครับ น้ำหนักของตัวเลนส์เขาเนี่ยก็อยู่ที่ หกร้ ร้อยสี่สิบห้า กรัมนะ ก็ประมาณ หก ขีดนิดๆ ไม่ถึงโลนะครับ ตระกูลในเลนส์ F ที่มันกว้างขนาดนี้ หนึ่งจุดสี่ นะครับ ถ้าเกิดไม่ถึง หนึ่ง กิโลเนี่ยถือว่าน้ำหนักเบาพอสมควรนะครับ แต่แน่นอนครับว่าเรื่องของ เอฟ หนึ่งจุดสี่ เนี่ยมันค่อนข้างที่จะกว้าง เพราะฉะนั้นชิ้นเลนส์ของเขาเนี่ยก็จะเยอะนิดนึงนะครับ ในนี้จะมีชิ้นเลนส์ทั้งหมด สิบเอ็ด ชิ้นใน เก้า กลุ่มนะครับ ก็จะมีชิ้นเลนส์พิเศษมาให้อย่างเช่น เอ เอส พี นะครับ มีให้ สอง ชิ้นแล้วก็ เอส อาร์ สอง ชิ้นนะครับ ไอเลนส์พิเศษพวกนี้มันจะมาช่วยทำให้ภาพของเพื่อนๆนะครับ เวลาถ่ายออกมา มันจะคมมากๆนะครับ แล้วก็เรื่องการเก็บแสงเก็บสีเรื่อง Dynamic Range ต่างๆนะครับ เขาจะเก็บมาได้อย่างดีด้วยชิ้นเลนส์พิเศษ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ เลนส์ตัวนี้มีการเคลือบผิวมาด้านหน้านะครับ เป็น Ultra Multi Coating นะครับ หรือว่า ยู เอ็ม ซี นะ ตัวนี้จะช่วยเรื่องการลดแสง flare แสงฟุ้งต่างๆนะครับ จำกัดให้มันอยู่แบบพอดีพอดี ไม่ให้มันฟุ้งเกินไปนะครับ สามารถที่จะสู้กับแสง flare ได้อย่างสวยงามเลย ตัวนี้ถ้าเกิดเราพูดถึงเรื่อง bokeh นะครับ ไม่ต้องห่วงครับ ตัวนี้ให้แผ่นไดอะเฟรมมาที่อยู่ในนี้นะครับ ม่านรูรับแสงเนี่ยให้มาถึง เก้า ใบนะครับ เก้า ใบเนี่ยก็จะ ถ้าเกิดพูดง่ายๆนะไดอะเฟรมเยอะมากเท่าไหร่นะครับ bokeh ที่เราได้ออกมาก็ค่อนข้างที่จะกลมสวยงามนะครับ ตัวนี้ให้มาถึง เก้า ใบนะ เพราะฉะนั้นหายห่วงเรื่อง bokeh กลมแน่นอนสวยแน่นอนครับ ขนาดฟิลเตอร์ที่ใส่หน้าเลนส์ตัวนี้นะครับก็คือ หกสิบเจ็ด มิลลิเมตร การออกแบบเลนส์ของเขานะครับ ก็อย่างที่เห็นเลยว่ามันจะเป็นทรงแบบเรียบมากอ่าเรียบๆเลยนะครับ ในตระกูล เอฟ หนึ่งจุดสี่ ของเลนส์ Samyang เนี่ยจะไม่มีปุ่มอะไรเลยอยู่บนเลนส์นะครับ ตัวเลนส์นะครับก็ค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับ แล้วก็ตัวด้านหลังเลนส์เนี่ยไม่ใช่เมาส์พลาสติกนะครับ ตรงนี้จะเป็นเมาส์โลหะนะ ค่อนข้างที่จะแข็งแรงคงทนนะครับ ตัวอุปกรณ์ที่เขาให้มานะครับ ก็จะมีตัวฝาปิดท้ายเลนส์ hood บังแสงนะครับ hood บังแสงตัวนี้จะเป็น hood แบบกลีบดอกไม้ทรงค่อนข้างที่จะยาวนะครับ เพราะฉะนั้นการเคลือบผิวแบบ ยู เอ็ม ซี หนึ่งชั้นแล้วนะครับ ยังมี hood ตัวนี้เพื่อช่วยป้องแสงเวลาเราไปถ่ายที่แสงจ้าๆนะครับ แล้วก็ตัวฝาปิดหน้าเลนส์ตัวนี้จะมีมาให้เลยอ่าแล้วก็กล่องของเขานะครับจะเป็นแบบนี้นะ กล่อง Samyang สามสิบห้า มิลลิเมตร เอฟ หนึ่งจุดสี่ FE Sony Mount มีโลโก้ ซี โอ บี Media รับประกันนาน สอง ปีนะครับ ของที่มีอยู่ในกล่องแน่นอนครับว่าจะมีใบนี้ ใบนี้จะเป็นใบ warranty นะครับ ด้านหน้าเนี่ยจะมีโลโก้ของ ซี โอ บี Media แล้วก็มีขั้นตอนการลงทะเบียนรับประกันแบบออนไลน์นะครับ ในบัตรตัวนี้ที่แถมมาให้ในกล่องนะครับ จะมี Serial Number ของเลนส์ตัวนี้อยู่ แล้วก็ในนี้จะไม่มีกระเป๋ากึ่ง hard case นะครับ ในตระกูล เอฟ หนึ่งจุดสี่ เนี่ยที่เราจะได้ไปก็คือเป็นถุงผ้าแบบนี้ ถุงผ้า อันนี้จะเอาไว้ใส่เลนส์แบบนี้ครับ กันถลอกได้อย่างเดียวนะครับ ไม่สามารถกันกระแทกได้นะ เพราะว่าด้านในของเขามันจะเป็นถุงผ้าอย่างเดียวไม่มีนวมครับ แล้วก็จะมีพวกใบ user manual ต่างๆ มาให้ที่อยู่ในกล่องนะครับ มีมาให้แบบครบครันเลยอ่ะในนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วจะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองเอาเลนส์ สามสิบห้ามิลลิเมตรนะครับ มาใส่เจ้าตัวกล้อง เอ เจ็ด อาร์ สอง ของผมทุกเพราะทุกทีเนี่ยเวลาผมถ่ายภาพบุคคลอะไร พวกนี้ก็จะเป็นพวกเลนส์ แปดสิบห้า นะครับ เป็นเลนส์ fix ใช้เลนส์ fix ล้วนๆ เพราะว่าภาพที่ได้ออกมานะครับ เลนส์ fix เนี่ยค่อนข้างที่จะคมกว่าเลนส์ซูมแน่นอนครับ พอเราใส่ไปแล้วครับนี่อยู่ในกล้อง เอ เจ็ด อาร์ สอง นะครับ ก็กำลังพอดีนะกำลังสวยงามเลย น้ำหนักก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ ถือจับถนัดมืออ่ะเวลาจับสองมือนะครับ แล้วก็เลนส์ตัวนี้มีวงแหวน shift focus นะครับ วงแหวน shift focus ของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะลื่นพอสมควรเลยนะ ว่าถ้าเกิดเราพูดถึงเรื่องเลนส์ที่ทำมารองรับกับกล้องโซนี่เนี่ยแน่นอนครับว่าเราจะไม่นึกถึงเลนส์ของ Samyang ไม่ได้ เพราะว่าเขาทำออกมาทุกระยะเลยนะอ่าอันนี้ก็เป็นอีกระยะหนึ่ง สามสิบห้ามิลลิเมตร เอฟ หนึ่งจุดสี่ เดี๋ยวเราลองไปดูรูปภาพแล้วก็วิดีโอทั้งหมดที่เราได้มาดีกว่าครับว่ามันถ่ายออกมาแล้วมันคมแค่ไหน ถ่ายออกมาแล้วมันสวยแค่ไหนแล้วก็เรื่องโฟกัสนะครับ ไปรับชมกันเลยครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเลนส์ตัวนี้ สามสิบห้ามิลลิเมตร เอฟ หนึ่งจุดสี่ FE Sony Mount ของ Samyang นะครับ เป็นเลนส์ที่ถ่ายสนุกทีเดียวเลยนะ แล้วก็ได้ bokeh ค่อนข้างที่จะสวยงาม ภาพที่ได้ออกมาเนี่ยคมมากๆครับ เรื่องการเก็บสีเก็บสัน เก็บ Dynamic Range ต่างๆเนี่ยให้มาแบบจัดเต็มเลยนะครับ ก็อย่างที่เพื่อนๆได้ดูวิดีโอแล้วก็ภาพนิ่งไปทั้งหมดเลย เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมีเลนส์ระยะไหนของค่าย Samyang มารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันอีก ติดตามชมครับ ส่วนวันนี้หมดเวลาของผมแล้ว สวัสดีครับ